ครับยังอยู่กับเกมแฟลชนะครับ เกมแฟลชบนหน้าเว็บต้องชิวๆอ่าเกมชื่อว่าอะไรเนี่ย Screaming Bean เหรอ ถั่วกรีดเหรอ เล่นยังไงเล่นยังไง สตาร์ทคลิกคลิกใช่ไหม and just keep on คลิกไปเรื่อยๆเหรอ เฮ้ยต้องคลิกอีกป่ะคลิกอีกป่ะ อ๋อเขย่าป๋องได้ได้กูชอบ ระเบิดใส่หน้ากูเลย อะไร เอออะไร ร้องร้อง อ๋อ ร้องทำไมร้องทำไม ฮะฮะฮะแหกปากแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันแหกปากแล้วให้กูคลิกสิให้กูคลิก ร้องทำไมวะ เออเออเออเอ๊ะแม่งค้างอารมณ์ช็อกช็อกผมแม่งช็อกคิดนานคิดนานเฮ้ยบี้แม่งร้องทำไมพ่อมึงตายเหรอเฮ้ยหรือว่าเป็นเป็นครอบครัวมันวะ หืมหืม อารมณ์ช้ามากเฮ้ยโอ้โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่ง มึงเริ่มมีวิวัฒนาการใช่ไหม หืมมึงมีผ้าคาดผมด้วย มึงเป็นโอ้ยขุมเบ่ง โอ้ยช็อตนิ้วช็อตนิ้วกูเหรอ สู้นิ้วเหรอ อืม ไม่มีสู้นิ้วด้วย อะไรอะไรอืม ไม่เขียนเลยไม่ต้องมาแอบมองเลย เอาไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ อ๋อแค่นี้มีแค่นี้ใช่ไหม ถ้าเราเล่นอีกมันก็ซ้ำอ่ะนะ